สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมTOROXD TALEวันนี้เราจะมาเล่น Hungry Shark World กัน ผมจะรีวิวทุกตัวเพราะผมแฮกไปแล้ว มีทุกตัวแล้วด้วย เดี๋ยวรอก่อนนะฮะ อันนี้ผมใช้ไอตัวนี้ครับมันยิงแสงเลเซอร์ได้ ชื่อ Dark Mega Shark นะฮะ มีทุกตัวแล้ว รีวิวเจ้าตัวกระจ้อยตัวนี้ก่อนนะฮะ โอ้มี skin ด้วย ซื้อไม่ได้ ไม่เป็นไร เน็ตกากเกินไป <laughs> โอเค ก็อัพเสร็จแล้วนะฮะ ไป ปลดล็อกทุกด่านแล้ว มาแล้ว ตัวเล็กกระติดเดียวเอง อันนี้เป็นช่วงเวลาทองคำฮะ ทุกอย่างต้องเป็นทอง ดูมันแต่สิ่งที่เรากินไม่ได้ ก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปตัวต่อไป มาครับตัวต่อไป ขออัพให้เสร็จก่อนนะฮะ โอเค เต็มแล้ว ไป มาแล้ว No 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 ไม่เป็นไรเรามีเพชรเยอะ ผมว่ารีวิวตัวโหดดีกว่า มีพวกนี้ โอ้อะทอมิก มารีวิวตัวนี้ก่อนเลย เมกาโลดอน แบบ EPIC นะฮะ มันเพิ่มเข้ามา มันอัปเดตอ่ะ นี่เห็นไหม เห็นไข่มุกไหมครับ ใช้ตัวนี้ซื้อ ถ้าคุณจะหาไข่มุกแบบไม่ต้องเติมก็มาโหมดนี้นะฮะ แต่ผมไม่ต้อง เพราะผมแฮกแล้ว ไปกันเลย มาแล้วครับพี่น้อง มี skill ให้เราด้วย ตัวใหญ่ใช้ได้เลย บินสู่ความว่างๆไกลโพ้น มาลองใช้ skill ดูนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง เน็ตยังแหลก มาลองใช้ skill นะฮะ ปึ๊บ skill มันก็แบบมันจะงับแบบแรงๆ อุ้ย ลองดูนะ งับอย่างเงี้ย พลังงับระดับ epic มาตัวต่อไป เป็น zombie shark แบบใหม่ ไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะ ไปกันเลย กวางมาแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ skill heal เลือดนะฮะ พอคุณกด skill ปุ๊บ เลือดก็จะ ไม่มีวันลด แต่ไม่ได้ตลอดไปนะฮะ ชั่วคราว ลองกดนะฮะ ปุ๊บ นี่ เลือดเราก็จะไม่ลด นี่ เราจะโดนระเบิดยังไง เราก็ไม่โดน นี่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  เลือดไม่ลดนะฮะ โอเค หมดแล้ว อุ้ย พวก zombie shark เพื่อแบบมันกินตัวอื่นแล้ว พวกมันจะเป็นแบบเป็นทาสอะเนี่ย โดนระกัดแล้วเป็นอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีนะฮะ อุ้ย มาตัวสุดท้าย ไปกันเลย ด่านนี้ ไปกันเลย มาแล้วนะครับพี่น้อง โชว์ได้ ตัวนี้จะเป็น แบบ atomic เป็นเชื้อนิวเคลียร์ ผมเพิ่งใช้ตัวนี้นะไม่รู้ว่า skill คืออะไรมา skill มาแล้ว หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้ my god พลังรุนแรงมาก ตอนนี้เน็ตเริ่ม lag แล้ว ยิง บิน วู้ บินได้ถึงแค่นี้ฮะ แล้วก็ตกลงมา แอะ มีจระเข้อยู่ในท่อด้วยโอ้ my god ตัวอย่างใหญ่ ของสกปรกอย่างเยอะ โอ้ใหญ่มากโอ้มีพวกเดียวกันด้วย ที่เห็นนี่คือปลาเพชรนะฮะกินแล้วได้เพชร ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe วันนี้บ๊ายบาย